คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow นะครับผมก็มาพบกันอยู่ในช่วงเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับผมก็สำหรับเกมนี้นะก็ค่าย PG ต่อเนื่องกันเลยนะครับทุกคน Crypto Gold นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับทุกคน ว่าจะเป็นยังไงเนาะช่วงนี้ ทุนมา600นะครับผมวันนี้ฝนไม่ตกนะทุกคน bet 2น้อยไปหรือเปล่า ก็ เราต้องเอา bet เท่าไหร่ bet 2ต่ำสุด bet 4ก็พออุ้ย bet 6 450เอา bet 4ก็พอแล้วครับทุกคน300กำลังดีนะครับแบ่งครึ่งของทุนนะ โอเค10หมุนนะครับ ไม่ได้เล่นพักใหญ่แล้วแหละเกม Crypto Gold นะครับผมคริปโตนี่ถ้าเป็น <laughs> หุ้นนี่เขาก็เห็นเล่นกันเยอะเหมือนกันนะแต่แอดก็อยากจะลองเล่นไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะพวกหุ้นพวก Forex คริปโตอะไรพวกนี้เนาะ โอเค มาดิครับผม10สวย แล้วก็โอ้โห A ว่ะทุกคน J ไหม J ไหมไม่ J นะครับผมก็37นะครับ ตอนนี้ก็ได้แค่46 <laughs> โอเคสวยเปลี่ยนเป็นอะไรเอ่ย โอ้โห10มาไหมอะ10มาไหมไม่มาครับ โอเคได้โทรศัพท์ J ต้องมาสวยครับแล้วก็เนี่ยรอบนี้ขอ10อีกรอบนึงไม่ได้นะครับทุกคนไม่เป็นไร โอเค115ครับดอกนี้โอ้โหมีต่อด้วย เอาได้คิวต่ออีกทุกคนสวยๆเลย เจมา สวยครับได้เจนะ ยังดีนะยังได้เพิ่มอีกหน่อย <laughs> โอเครอบสุดท้ายเดี๋ยวมาดูกันว่าจะปิดสวยหรือเปล่านะครับทุกคนก็ดอกนี้ไป super mega ก่อนเลย211นะครับผมโอ้โหไม่ปิดอะไรเลยนั้น ก็ได้แค่คูณ17นะครับเงินรางวัลรวมไปที่315นั่นเองนะครับทุกคนก็ไม่ได้แล้วก็เอ้ยไม่เสียแล้วก็ได้นิดเดียว <laughs> จัด bet หนักๆหน่อยได้ไหม bet 6ดีกว่าครับทุกคน ถ้าทางยังไหลไม่สุดอ่ะ โอ้โห โคตรเค็มทุกคนเกลือจัด โอ้โห เปลี่ยนไม่สวยเท่าไหร่ โอเค รอบสุดท้ายรอบนี้โคตรเค็มมาบอกเลย คือว่าคูณแค่ อ๋อ มามีต่อเฉย รอบสุดท้ายครับ ไม่ได้นะครับ รอบสุดท้ายก็ไม่เป็นไรนะครับ ทุกคนก็เงินรางวัลรวมไปที่70นั่นเองนะครับผม โอ้ my god นะครับ ลองยังไงดี bet 4 300อีก เพิ่ม bet เลยไหม bet 2เท่าไหร่150ผมว่านะ เพิ่ม bet เป็น bet มี bet 8ไหมวะเนี่ย มี bet 8นะครับทุกคนเดี๋ยว auto ไปเลย50รอบ จัดไป auto ไปยาวๆ200สุดท้ายนะครับ สวยเปลี่ยนโอ้โห10มาหรือเปล่าเนี่ยไม่มา เฮ้ย เอา free spin ครับลุ้น free spin โอเค เหลือ170แล้วด้วย ไม่มานะครับผมแล้วก็ยังไงเอ่ยดอกสุดท้ายโอ้โห free spin เฮ้ย ยังมีมาอยู่นะครับม้วนกลับมาเฉยโอเคโชคดีไปนะครับทุกคนมาลุ้นอีกนะครับ bet 8นะครับรอบนี้ไม่ได้ซื้อด้วยนะปั่นเองเฉย เก็บคูณไปก่อนนะ เก็บคูณไปเรื่อยๆครับ ไหลๆขอไหลๆ bet สูงขึ้นแล้วนะครับทุกคนตอนนี้10มาช่องแรกหรือเปล่าเอ่ย อุ้ยเอมาเฉยเลย โอเคเปลี่ยนสวยเปล่า10 <laughs> ไม่ขออะไรแล้วทุกคนดูอย่างเดียวแล้วกัน ขออะไรก็ได้ตรงข้ามนะครับ ไหนแม่ดูอย่างเดียวดีกว่านะ เนี่ยได้ด้วยครับสวยเลย เคกับ iPhone 14 นะครับผม <laughs> iPhone 14 โคตรเจ๋งเลยสีม่วงนะครับ โอ้โหไหลๆอะบอกเลยไหลๆ มีต่อแล้วก็คิวมาช่องแรกนะรู้เรื่องตวบเขาให้ไม่มาไม่มีอะไรเลยครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้ทุนคืนมาบ้างแล้วนะครับ super mega ไป427เนาะ เหลืออีก3รอบมา เอ้ยอย่าค้างดิ อ๋อเน็ตทุกคนโอเคมาแล้ว86ครับดอกนี้ รอบสุดท้ายครับทุกคน โอเคได้โทรศัพท์100ครับ โอ้โหได้คิวต่ออีกเอา10มา10โอ้โหไม่มา โอเคไม่เป็นไร ก็เงินรางวัลรวมก็ยังดีนะเนี่ย609 679สิ ไปต่อครับ โทรศัพท์ช่องแรกอีไม่มา10ครับแล้วก็ A หรือเปล่า ไม่มา โอ้ my god โอ้โห เอาโอเค free spin มาให้ลุ้นอีกหนึ่งรอบนะครับเลยเฉยเลยเอ้า ทำไมรอบนี้ free spin แบบว่าล้อหลอกสับหลอกคุณหลอกดาวจริงๆเลยนะครับผม <laughs> มาดีแล้วนะครับที่ว่าเนี่ยคือดีแล้วเข้าอีกแล้วนะครับทุกคน มาดูว่ามันจะเค็มขนาดไหนนะครับเข้าง่ายๆแบบนี้บางทีหน้าลายไม่มาเลยนะ สวย โอ้โห สุดจัด27 <laughs> อุ้ยมา มีต่อแน่นอนนะครับแบบนี้สวยครับคูณ6แล้วทุกคนเอามีต่ออีกคูณ7ไปดิเจต้องมาแล้วสวยครับผมขออะไรก็ต้องได้แล้วครับตอนนี้เอ้า มีอีกหรือเปล่าเอ่ย เอา โหทุกคนขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยคูณ11แล้วอะ คูณ12แล้วอะ แล้วก็คิวมาเต็มๆ460ครับ โอ้โห แจ่มเลย เงินรางวัลก้อนโต super mega ไปที่660นะครับผมเอาแล้วไงแอดได้ถอนอีกแล้ว โอเคได้เพิ่มหรือเปล่าได้เพิ่มหรือเปล่า เอ้าได้เพิ่มเฉย เปลี่ยนสวยๆนะเอ้าเปลี่ยนอย่างนี้ก็สวยจัดเลยนะครับ ได้วายต่อนะครับทุกคน เข้าหน้าลายด้วย ได้อีก100กว่ายังดีนะปิดได้สวยนะเนี่ย ช่วงเวลาที่แอดเล่นนะครับ 3 ทุ่มตรงนะครับเกมนี้นะบอกไว้เลย โอเคก็จบลงแล้วนะครับจาก คูณไม่ถึง10อยู่ดีๆเกือบคูณ20อ่ะหลายจัดๆเลยนะครับหลายคอมโบมากเลยนะครับตอนนี้ก็เงินรางวัลรวมไปที่ 1,172 ครับผม โอเคเดี๋ยวเรา เอาแค่ 1,900 พออะ ทุนเรามา600นะครับก็ได้กำไรอยู่ประมาณ 1,300 นะครับถอน 1,900 เนาะโอเคดอกนี้ โอเคไม่มีต่อ พอแล้วทุกคน ไม่ต้องให้หมด auto นะครับ เดี๋ยวมันจะหมดซะก่อนนะครับทุนเรานะครับ ได้กำไรเอาไว้ก่อนเนาะยังไงก็ตามนี้ละกันนะครับ ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง 2morrow ด้วยนะครับ เพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาให้ได้รับชมนะครับผมแล้วก็กิจกรรมวันนี้ก็แจกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนเดี๋ยวรอกิจกรรมหน้านะครับสำหรับใครที่ไม่ได้ก็อย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่งหนีแอดไปไหนนะครับ มีมาตลอดนะครับ ตลอดชีวิตที่แอดยังทำกิจกรรมอยู่ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันนะ บายครับ